สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งมอบงานกันอีกแล้วนะคะ หลังนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นบ้านทรงจั่ว ขนาดหกคูณเก้าจุดห้า เมตรนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง แล้วก็หนึ่งห้องครัวค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งครัวกับหนึ่งน้ำนะคะ ประตูห้องน้ำกับห้องครัวนะคะ จะสูงอยู่ที่สองเมตร กว้าง เจ็ดสิบ เซนกับ แปดสิบ เซนค่ะ เข้ามาดูในห้องครัวนะคะ เราก็จะปูกระเบื้องตรงเคาน์เตอร์ซิงค์ให้นะคะ มีประตูบานซิงค์ให้ด้วย การปูกระเบื้องก็จะเก็บมุมเก็บขอบให้เรียบร้อยนะคะ มีหน้าต่างขนาด หนึ่ง เมตรคูณหนึ่ง เมตรให้หนึ่งบานนะคะ ต่อมาเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเนี่ยเราก็จะปูกระเบื้องจากพื้นถึงฝ้าให้เลยนะคะ วัสดุในห้องน้ำอุปกรณ์ในห้องน้ำก็จะมีชักโครกนะคะ เป็นฝาซอฟ มีอ่างล้างหน้า มีสายชำระ ชุดกระจก ราวแขวนผ้านะคะ เราก็จะมีให้พร้อม ต่อมาเป็นตัวบ้านนะคะ บันไดจะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีชานพักให้ด้วยนะคะ ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นระเบียงนะคะ จะมีม้านั่งให้ด้วยนะคะ หน้าบ้าน ม้านั่งก็จะใช้เป็นไม้พื้นนะคะ ขนาดสองแผ่นวางคู่กัน ก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนนะคะ นั่งได้สบายเลย ก็ทาสีให้เรียบร้อยค่ะ หน้าบ้านก็จะมีตัวสวิตช์เปิดปิดให้นะคะ ฝ้าจะเป็นฝ้าฉาบเรียบ มีตัวโคมซาลาเปาให้ มีเป็นตัวไฟกริ่งหน้าบ้านให้ด้วยนะคะ พื้นบันไดเราก็จะปิดให้แบบทุกๆหลังที่ลูกค้าเห็นเนาะ ห้องโถงของบ้านหลังนี้นะคะ จะมีขนาด สามคูณห้าเมตรนะคะ กว้างๆเลย จะมีกระจกบานเมตรคูณเมตร แล้วก็เป็นบานเมตรยี่สิบคูณเมตรห้าสิบ ให้ด้วยนะคะ ก็จะใช้เป็นผนังเรียบแบบนี้เลย มีตัวดาวไลท์ให้ มี สวิตช์เปิดปิดให้นะคะ หน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านก็จะเป็นขนาด สองเมตร กว้าง สองเมตรนะคะ เป็นบานเลื่อนสลับนะคะ มีตู้ควบคุมไฟฟ้าให้ แบบนี้เลยค่ะ ตู้ควบคุมไฟฟ้าของเรา ต่อมาเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนจะอยู่ที่ขนาด สามคูณสาม เมตรนะคะ มี หน้าต่าง สอง บานนะคะ ขนาดเมตรยี่สิบคูณเมตรห้าสิบ มีดาวไลท์ให้ สี่ จุดนะคะ หลังนี้สังเกตนะตัวช่อง service จะขนาด สี่สิบห้า เซนคูณหกสิบห้า เซนเลยนะคะ และเราก็แถมแอร์ไดกิน เก้าพัน บี ที ยู พร้อมติดตั้งให้ด้วยนะคะ หนึ่งตัวในห้องนอนนี้ วิธีการเดินท่อของเราก็จะเก็บรายละเอียดให้เลยนะคะ มีตัวเบเกอร์ ตัวควบคุมแอร์ค่ะ แล้วก็จะมีให้ทุกห้องนะคะ ตรงนี้เป็นทางเดินนะคะ ก็จะมีกระจกสูงเมตรยี่สิบ แล้วก็กว้าง ห้าสิบ เซนนะคะ เป็นบานกระทุ้งเปิดออกค่ะ ต่อมาเป็นห้องนอนนะคะ นี่เป็นห้องนอนที่สอง ขนาด สามคูณสาม เมตรเหมือนกัน เข้ามาดูในห้องกันเลยค่ะ ในห้องก็จะมีหน้าต่าง สอง ชุดนะคะ ขนาดเมตรยี่สิบคูณเมตรห้าสิบ เช่นกัน ก็การเลือกสีนะคะ อยู่ที่ลูกค้าต้องการเนาะว่าอยากได้สีแบบไหนของเราก็จะให้ข้างนอกสองสีข้างในสองสีนะคะ หน้าต่างก็เป็นบานเลื่อนสลับแบบนี้เลยค่ะ บ้านลูกค้าอยู่ติดกับ แม่น้ำเลยเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีช่อง service ในห้องนี้ด้วยนะ ลูกค้าอยากได้สอง สองชุดเนาะ ช่อง service แล้วก็มีดาวไลท์ค่ะ สี่จุดในหนึ่งห้องนอนนะคะ อันนี้ก็เป็นช่อง service อีกหนึ่งช่องนะคะในห้องนอน แอร์ค่ะ เป็นแอร์ไดกินเหมือนเดิม เก้าพัน บี ที ยู พร้อมติดตั้งนะคะ การเดินท่อแอร์ของเราก็จะเดินแบบนี้เลยค่ะ มีตัว เบรกเกอร์ให้นะคะ มีสวิตช์เต้ารับเต้าเสียบ แล้วก็มีบัวล่างบัวบน เราก็จะติดให้ ทุกๆหลังนะคะ ต่อมาเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ จะประตูจะเป็นประตู ยู พี วี ซี เหมือนกันค่ะ สูง สอง เมตร แต่กว้าง เจ็ดสิบ เซนนะคะ ภายในห้องน้ำ เราก็จะปูกระเบื้องจากพื้นถึงฝ้าให้ เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นอ่างล้างหน้า เป็นกระจกค่ะ แล้วก็จะมีกั้นเปียกแห้งด้วยนะคะ อันนี้เรากั้นให้นะคะ เพราะว่าห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่พอที่ให้กั้น เรากั้นให้นะคะ ก็จะมีเป็น ทุกๆส่วนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเองได้นะ ไม่ว่าจะกระเบื้องลายไหนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เราก็จะมีให้ว่าไม่เกินตารางเมตรละ สองร้อย บาทนะคะ การวางตัวสุขภัณฑ์ตัวอ่างอะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถดีไซน์กับช่างได้เลย ในห้องน้ำก็จะมีช่องแสงให้ด้วยนะคะ ฝากลูกค้านะคะที่ชอบเพจของเรานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องผู้หญิงสร้างบ้านให้เราด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ